ปาฏิหาริย์สองอริยสงฆ์เมื่อหลวงพ่อกวยปลุกเสกพระจนสั่นสะเทือนต่อหน้าพระองค์ชายใหญ่ เรื่องราวพลังจิตอันน่าอัศจรรย์นี้ ได้รับการเปิดเผยครั้งแรกโดยอาจารย์สมจิตเทียนจันทร์เท่าสุพรรณ และได้รับการยืนยันจากศิษย์ใกล้ชิดหลวงพ่อกวย ถึงเหตุการณ์ที่พระองค์ชายใหญ่ เชื้อพระองค์ผู้ศรัทธาในความขลังศักดิ์สิทธิ์ ได้ประจักษ์ถึงพลังจิตอันกล้าแข็งของหลวงพ่อกวยชุตินทโร เหตุการณ์เกิดขึ้นในสมัยที่หลวงพ่อกวยยังเป็นพระหนุ่ม และกำลังศึกษาวิชาจากหลวงพ่อจงพุทธสโร แห่งวัดหน้าต่างนอก ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของพระองค์ชายใหญ่ วันหนึ่งพระองค์ชายใหญ่ได้นิมนต์หลวงพ่อจงมายังวัง เพื่อขอให้ปลุกเสกพระบูชาเก่าแก่จำนวนมาก โดยมีหลวงพ่อกวยติดตามไปด้วย ในขณะนั้นหลวงพ่อจงท่านชราภาพมากแล้ว และมักจะปลุกเสกวัตถุมงคลอย่างเรียบง่าย ซึ่งอาจดูไม่ขลังในสายตาผู้ที่สนใจในทางไสยเวท หลวงพ่อจงจึงได้นิมนต์หลวงพ่อกวย ผู้เป็นศิษย์ขึ้นปลุกเสกแทน พร้อมกระซิบกำชับว่า เอาให้เต็มที่ เขาดูเราอยู่ เพื่อให้หลวงพ่อกวยได้แสดงภูมิวิชาและพลังจิตของท่าน หลวงพ่อกวย ซึ่งเต็มเปี่ยมด้วยความมั่นใจในอาคมและภูมิวิชา ได้นั่งลงบนอาสนะ จับสายสิญจน์และเข้าสู่สมาธิอย่างสงบนิ่ง ไม่นานนักก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น พระบูชาเก่าแก่หลายองค์ที่อยู่ในวงสายสิญจน์ไม่ว่าจะเป็นพระเชียงแสน พระอู่ทองทั้งองค์ใหญ่และเล็ก ต่างก็เริ่มสั่นสะเทือนมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งพระบูชาปางยืนองค์ใหญ่ถึงกับโยกคลอนไปมา สร้างความตื่นตะลึงให้แก่พระองค์ชายใหญ่เป็นอย่างยิ่ง เมื่อเสร็จพิธี พระองค์ชายใหญ่ได้ถวายปัจจัย หนึ่งพัน บาท ซึ่งถือเป็นเงินจำนวนมากในสมัยนั้น ราวปีพศสองพันห้าร้อย และแสดงความประหลาดใจในพลังจิตของหลวงพ่อกวย ท่านตั้งใจจะเดินทางไปกราบหลวงพ่อกวยที่วัด แต่เนื่องจากความลำบากในการเดินทาง และความไม่ปลอดภัยในยุคนั้น รวมถึงอุปนิสัยของหลวงพ่อกวยที่ไม่ยึดติดกับลาภสักการะ ทำให้ความตั้งใจนั้นต้องล้มเลิกไป ตลอดหลายปีต่อมาพระองค์ชายใหญ่ยังคงเสาะหาพระเกจิอาจารย์ ที่สามารถปลุกเสกพระพุทธรูปจนสั่นสะเทือนได้เช่นหลวงพ่อกวย แต่ก็ไม่พบ จนกระทั่งในที่สุดท่านได้พบกับพระอาจารย์นำชินวโร แห่งวัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งพระเกจิอาจารย์ผู้แก่กล้าอาคม จากสายเขาอ้อ ที่สามารถปลุกเสกพระพุทธรูปจนเกิดปาฏิหาริย์เช่นเดียวกันได้ เรื่องราวนี้จึงเป็นเครื่องยืนยันถึงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์และพลังจิตอันแก่กล้าของหลวงพ่อกวยและพระอาจารย์นำ ซึ่งเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้คนในยุคนั้น และยังคงถูกเล่าขานสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน